ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมหรือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของไทย เดิมทีเป็นนักธุรกิจด้านโทรคมนาคมค่ะ แล้วผันตัวมาเป็นนักการเมืองผ่านการก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ แม้จะได้ชื่อว่านั่งเก้าอี้นายกต่อเนื่องถึง สอง สมัย แต่ว่าไม่ครบ สอง เทอมค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกฟ้องยุบพรรคด้วยคดีว่าจ้างพรรคเล็ก และวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทหารในนามคมช.ก็เข้ายึดอำนาจ ผ่านข้อครหาทุจริตคอร์รัปชัน แสวงหาผลประโยชน์ และถูกฟ้องคดีนับสิบค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ หลังจากถูกฟ้องร้องใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ ซื้อที่ดินรัชดานะคะ ก็บินหลบหนีคดีในต่างประเทศ จากนั้นรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ถูกตั้งคำถามนะคะ ถึงการติดตามจับกุม เป็นเหตุให้ถามถึงเรื่องของพฤติกรรมไม่เหมาะสม จนถูกถอดยศพันตำรวจโทเหลือแค่นายค่ะอดีตนายกทักษิณที่หลบหนีคดีในต่างประเทศนะคะ พำนักที่ดูไบบ้าง อังกฤษบ้าง แล้วก็ไปไปมาๆที่ฮ่องกง สิงคโปร์ ลังกาวีบ้าง เพื่อพบปะพวกพ้องทางการเมือง แล้วก็คนในครอบครัวตระกูลชินวัตรค่ะ ตลอด สิบแปด ปีนายทักษิณหรือว่าโทนี่วูดซัมประกาศจะกลับไทย สิบเจ็ด ครั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่ถูกตีความว่าเช็คเรตติ้งหาเสียงดึงมวลชนทางการเมืองเพราะว่าหลังไทยรักไทยถูกยุบแกนนำและลูกพรรคส่วนใหญ่ก็ย้ายพรรคแต่ไม่ได้เปลี่ยนค่ายค่ะ ตอนเป็นพรรคพลังประชาชนนอกจากนอมินีทางการเมืองก็มีน้องสาวและน้องเขยเข้ามาแทนที่ ตอนพรรคเพื่อไทยก็มีน้องสาวคนเล็กค่ะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามาเป็นทายาททางการเมือง ส่วนตอนนี้จะเป็นลูกสาวคนเล็กหรือไม่นั้นยังเป็นคำถามอยู่ค่ะ